สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับ ก็อยู่กันอีกแล้ว Seven Knights 2 นะครับผมในที่สุดก็ผ่านสักทีนะ ชั้น หกสิบห้า นะครับ ผมยกให้เลยว่าผมยอมกับด่านนี้จริงๆนะครับ ผมแพ้ทางด่านพวกนี้มากๆนะครับ แพ้ทางไอการที่มันเดินโกลาหลผิดที่ผิดทาง ไหนจะเหยียบพื้นพิษอะไรอีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอเล่าให้ฟังช่วงต้นเยอะหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับด่าน หกสิบห้า นะ ที่ว่าผมติดไว้นานนะครับ มันมีหลายสาเหตุแต่ผมพอจะจับทางได้นะครับผม โอเค มา ผมขอเริ่มที่ codex กันก่อนนะครับ codex ของ ของผมเนี่ย ตอนที่ผมทำคลิป อ่า ชั้น หกสิบ นะครับ พลังป้องกันผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผม แต่ตอนนี้พลังป้องกันผมขึ้นมาถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก อ่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก มันต่างกับ หนึ่งพันห้าร้อย เยอะมากไหม บอกเลยตรงนี้นะครับ จากที่ลองมาเองกับตัวคือเยอะมากๆนะครับผม จากเดิมที่เหยียบบ่อพิษ เหยียบแล้วตายเลย คือแบบสะกิดบ่อพิษนิดเดียวก็ตายเลยนะครับ ผมพยายามแบบลองไปดูคนอื่นเล่น ลองไปดูอะไรมาเพื่อแบบ เออ จะได้ผ่านด่านนี้สักที คำตอบคือผมไม่ได้ ไม่ได้เหตุผลอะไรเลยนะ คือผมเล่นได้แค่ถึง หกสิบสี่ พอเขาเรียกว่าไง เล่นได้ถึง หกสิบสาม พอหลังจาก หกสิบสาม ไปเนี่ย หกสิบสี่ อ่ะ พิษมันแรงมากๆ แถมมีระยะที่ใกล้มากๆนะครับ นั่นแหละ มันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่ผ่านสักที เนื่องจากพลังป้องกันเนี่ยผมน้อยเกินไปนะ พอเป็น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก เนี่ย แล้วก็อัพพวก อ่า สมุดสัตว์เลี้ยงอะไรขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ย อัพพลังป้องกันขึ้นมาอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบเนี้ย คือมันทำให้ผมอะเล่นง่ายขึ้นเยอะ ตอนเนี้ยผมสามารถเหยียบบ่อพิษได้ แบบแทบจะยืนได้เลยอะ อ่า แล้วก็แถมเซเลน่าอะไรเงี้ย ตัวพิวที่ผมใช้อะ ก็คือฮิวทันนะครับ คือแบบหลายๆคนแบบทำไมถึงอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้พีเน่ล่ะ แน่นอนคือผมใช้ <laughs> ผมไม่สามารถเล่นได้จริงๆนะครับ ผมสามารถเล่นได้แค่แบบที่ผมผ่านเนี่ยแบบเดียวเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะ control การหลบไอ้การพ่นพิษอะไรแบบเนี้ย ซึ่งแบบมัน มัน มัน hard มัน hard เกินไป เออ คือมันยากเกินไปนะครับ สำหรับ สำหรับ อ่า ตัวผมเอง อ่า ยิ่ง ยิ่งคนไหนที่เล่นในมือถือ ผมว่ายิ่งโคตรยากเลย เออ ถ้าใครแบบเล่นมือถือผ่านนี่ผมยกนิ้วให้เลยเก่งมากๆนะครับ แต่คือแบบโหแค่นี้ผมก็ลากเลือดแล้วนะ สำหรับชั้น หกสิบห้า นะครับ ก็หวังว่าเราจะไม่เจอชั้นนี้อีกนะครับ ไม่เจออะไรแบบนี้อีกนะครับ ขอร้องละนะ คือ ก่อนหน้าเนี้ย คือผมอะที่ผมแบบพยายาม อ่า พยายามที่จะ ผ่านชั้น หกสิบ หกสิบเอ็ด ให้ได้เนี่ย ผมเคยโพสต์ในชุมชนไปนานมากแล้วนะครับ ก็คือผมอยากได้สัตว์เลี้ยง เป็นโคเซต แล้วก็เพิ่มไอรีนเทพนะครับ ให้เวล ห้าสิบ เราจะได้ใส่ option ช่องสามสักทีนะครับผม คือแบบเราจะได้ใส่ประดับพวกแบบให้ครบอะ เออ ผมมีต่างหูคิด ผมมีประดับเร่งเวลา ผมอยากจะใส่เร่งเวลาให้ครบสามชิ้น พร้อมต่างหูคิดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็รอให้คาวเฮรอนเนี่ย มันเวลหกสิบ ตอนนั้นน่ะคาวเฮรอนผมเวลห้าสิบหรือสี่สิบแปดเองนะครับ ผมก็คือแบบมันใช้เวลานานมากกว่าผมที่จะกว่ากว่าผมจะทำครบแล้วก็ผ่านนะครับ ที่จริงอ่ะชั้นหกสิบเอ็ดถึงหกสิบสี่ผมใช้โคเซตหมดเลยนะ แต่พอมาลองใช้คาวเฮรอนดู เออผมว่าคาวเฮรอนตอบโจทย์เหมือนกันสำหรับด่านนี้นะครับ อาจจะน่ารำคาญนิดนึงตรงที่คาวเฮรอนชอบโดดไปแช่บ่อพิษ แต่แต่ก็ไอเหตุผลที่แช่บ่อพิษเนี่ยก็ยกยกยอดไปได้เลย เพราะว่า พลังป้องกันที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะคืออัพพลังป้องกันมาปุ๊บ เหยียบบ่อพิษได้เฉยเลยนะครับ ก็คืออัพมาแค่ประมาณสองร้อยนี่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เออมันถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นี่มันแทบจะเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะอ่าประมาณนี้นะครับผม สำหรับ มันมันยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง <laughs> เอ้ยไม่ถึงเออแต่ก็อาจจะราวๆนั้นแหละนะครับผม โอเคก็ นั่นแหละเที่ที่ผมจะมาพูดนะแค่อยากพูดเฉยๆนะครับโอเคมาเรามาดูตัวละครที่ใช้กันเลยดีกว่านะครับตัวแรกนะครับผมก็ใช้ไอรีนใส่เซต อ่าลด cooldown skill นะครับรอบนี้ผมไม่ได้เอาหมิงเซตหมิงมาใส่นะครับผมรู้สึกว่า อ่าเซตหมิงมันไม่ได้จำเป็นสำหรับชั้นนี้อ่าเราแค่พอเราแค่อยาก เราเราไม่จำเป็นที่จะต้องวน ulti ให้ทันช่วงแรกนะครับแบบเราไม่จำเป็นที่จะต้องออกสอง skill และ ulti เลยอะไรอย่างนี้เนาะคือมันสามารถที่จะ ไปใช้ ulti ตอนท้ายได้ทันอะไรแบบนี้นะครับก็แค่เน้นลด cooldown มากกว่านะลด cooldown ทุกอย่างเลยนะครับยันของรักเลยของรักก็มีลด cooldown อ่าแล้วก็ ตัว heal ที่ผมใช้นะครับผมเลือกเป็นเซเลน่านะครับคือเซเลน่าเนี่ยจะ safe กว่าพีเน่ตรงที่ อ่า มัน heal ได้ต่อเนื่องมากกว่าอ่าคือพีเน่เนี่ยจะเป็นสาย aggressive ส่วนเซเลน่านี่จะออกแนวแบบ ค่อยๆ heal อะไรอย่างเงี้ยแต่ damage ก็จะเบากว่าของพีเน่นะครับ คือพีเน่มันต้องพึ่ง ulti แล้วก็ skill ไอ้ skill แรก skill heal ของเขาอะ เออแต่เซเลน่านี่คือ heal แทบทุก skill นะครับผม แล้วก็ ชั้นเนี้ยมันห้าม heal ใช่ไหมวิธีการแก้ปัญหาของผมก็คือผมให้เซเลน่า ไม่ต้องใช้ skill บ่อยให้มันใส่ลดเกราะไปเลยนะครับแล้วก็ยัด damage สองตัว อ่าแล้วก็มีตัว damage หลักนะครับคือคาวเฮรอนนะครับคาวเฮรอนก็แน่นอนใส่เป็นเซตโอโรจินะครับพร้อมเสื้อ เกราะแห่งความพินาศนะครับมีต่างหู S นะครับ เนี่ยประดับจะคล้ายๆกันเลยต่างหู S สร้อยคินะครับแหวนโคเซตนะครับแล้วก็ อ่าออฟก็เป็นออฟคินะครับส่วนคิดคิดจะเป็น อ่าตัว sup damage ที่ผมมองว่า work ที่สุดแล้วนะครับสำหรับสายตีไกลใครที่คู่กับคิดนี่คือโคตรเก่งนะครับ คิดก็จะใส่เป็นเซตโจมตีนะครับต่างหูเอสนะครับสร้อยคีแหวนโคเซตวงที่สองที่ผม อยากได้นะครับถ้าใครตามคลิปผมอยู่นี่คือผมแบบ ต้องเอาวงที่สองให้ได้เพื่อจะได้มาผ่านชั้นนี้นะครับสุดท้ายก็มันก็ช่วยให้ผมผ่านจริงๆนะแต่ที่จริงอ่ะ ไม่ต้องมีก็ได้นะครับแค่ขอแค่พลังป้องกันเพิ่มก็พอผมลองมาแล้วก็คือแบบไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับสำหรับแหวนโคเซต อ่าแล้วก็ออฟผมใส่เป็นออฟยอดมนุษย์นะครับเพราะว่ารู้สึกว่า อ่าถ้า weight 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 กันแล้วเนี่ยใส่อย่างละชิ้นมันจะได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่านะครับผมมาประมาณนี้เนาะเพราะว่าอย่างคิดเนี่ย เราไม่ได้ใส่เซตโอโรจิเซตโอโรจิมันเพิ่มโจมตีปกติใช่ไหมแต่ว่า คิดเนี่ยมันมีแค่เซตกีกันเทอุสซึ่งมันเพิ่มโจมตีไงเราอยากได้โจมตีปกติด้วยเราก็ใส่ เราก็ใส่ยอดมนุษย์ไปนะครับแล้วเพราะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราจะเน้นตีปกติกันอยู่แล้วนะครับผม แผนก็เป็นรูปแบบ critical นะครับสัตว์เลี้ยงเป็นโคเซตนะครับผม สัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าถ้าเล่นวิธีผมจะสามารถใช้ได้สองตัวนะครับนั่นก็คือโคเซตกับเจฟฮันบกนะครับ อ่ามันจะมี skill active สองนะครับที่เป็นลด cooldown แล้วก็ต้านทานผลที่เป็นโทษให้แก่พันธมิตรทั้งหมดอ่ะอันนี้สำคัญ ของเจฟนี่เป็นลด cooldown กับต้านทานผลที่เป็นโทษใช่ไหมคือถ้าเรากด skill เนี้ยตอนที่มันไล่ อ่าไอห้าม heal อ่ะ เราจะกันห้าม heal ได้นะครับเราจะสามารถ heal ได้ปกติเลยนะครับตอนที่เราใช้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าต้านทานผลที่เป็นโทษสิบห้าวิเหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหาย skill เอออันนี้ก็จะเป็นสาย damage ขึ้นมาหน่อยนะครับใคร damage จัดๆก็ใช้เจฟแต่ผมว่ามองมองว่าคนใช้เจฟน่าจะน้อยนะครับ เออประมาณนี้นะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับอ่ะไปดู mastery กันดีกว่านะครับ mastery mastery ก็เป็นโจมตีหมดนะครับผมมีเวลยี่สิบห้านะครับเป็นพิสัยไกลนะครับแล้วก็เวลห้าสิบเป็นโจมตีเดี่ยว นอกนั้นเป็นโจมตีหมดเลยนะครับผม อ่าโจมตีหมดเลยนะครับแล้วก็มีเวลหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับผมที่เป็นลดเวลาต่อเนื่องของผลที่เป็นโทษที่พันธมิตรติดอยู่อันนี้เอามาใช้กันเดินหลอน เออคือขอให้ลดเวลาหลอนได้สักแป๊บหนึ่งก็ยังดีนะครับให้ผมได้เดินหลบ มีโอกาสได้หลบบ้างผมก็เลยเอาอันนี้มานะครับ อ่ะเรียบร้อย น่าจะหมดแล้วมั้งนะครับผมไปเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเล่นยังไงนะครับแต่คือทุลักทุเลมากอ่ะกว่าจะผ่านนะครับแล้วก็ มันชอบติดอะไรนิดๆหน่อยๆคือผมจะผ่านตั้งนานแล้วแต่แม่งติดนิดๆหน่อยๆอ่ะเออเล่นมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็มึงมาผ่านเมื่อเช้า ไป สงบสติอารมณ์มาก็เลยผ่านนะครับ โอเคไปไปดูกัน อ่ะโอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะปิด skill ไอรีนนะครับ คือการที่เราไปเล่นด่านฝันร้ายมาเนี่ย มันเพิ่ม skill การเล่นไอรีนของผมให้เยอะขึ้นมากๆนะครับผม ผมก็เลยเล่นไอรีนคล่องเลย ตอนแรกอ่ะ ก่อนที่ฝันร้ายจะมา ผมเล่นไอรีนไม่ได้เลยนะ เออแต่พอฝันร้ายมาปุ๊บเนี่ย การเล่นไอรีนของผมมันคล่องขึ้นเยอะนะครับ มันทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยในชั้นนี้นะครับผม ผมรู้เลยว่าต้องสแปมยังไงอะไรยังไงนะครับ คือผมเกลียดการที่ต้องมานั่งกด skill เองมากนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้เนาะ แต่ว่าชั้นนี้ก็ต้องยอมนะครับ และเล่นไอรีนยิ่งต้องยอมกด skill เองนะครับผมไป มาถึงผมจะพุ่งไปข้างหลังก่อนเลยนะครับ แล้วก็กดอมตะนะครับ อ่า พุ่งไปข้างหลังแล้วเดินเลยนะครับ กดเดินเลย แล้วก็กดอมตะนะครับ แล้วก็กด skill ลด damage อ่า หลังจากนั้นรวมอัศวินแล้วรอเลือกเป้านะครับผม คำสาปแห่งการคิดคดจะขึ้นมานะครับ พอคำสาปแห่งการคิดคดใกล้จะเต็มหลอดเนี่ย ให้เรากด skill โคเซตนะครับผม skill ที่เป็นลูกศรโคเซตในหนึ่งที เพื่อป้องกันการโดน อ่า ป้องกันการ heal แบบที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่ที่จริงมันถ้าไม่มีโคเซตเนี่ย มันมีวิธีแก้อยู่นะ คือ step ที่ผมเล่นเนี่ยมันแก้ได้นะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่า อ่ะ คุณจะสังเกตว่าคำสาปแห่งการคิดคดเต็มแล้วนะครับ ผมกดอันนี้แล้วนะครับ อ่า อมตะของไอรีนเหลือหกวินะครับผม เนี่ย จังหวะนี้เราจะตีตีตีจนอมตะใกล้จะใช้ได้นะครับ อมตะของไอรีนใกล้จะใช้ได้ แล้วลูกน้องเขาจะออกมา อ่า นี่ พอลูกน้องออกมาปุ๊บ สังเกตได้ว่าอมตะผมพร้อมแล้ว ผมจะเดินรวมอัศวินมาไว้ตรงกลางก่อนนะครับ แล้วกดอมตะแล้วไปตีลูกน้องนะครับ ไปตีตัวเขียวก่อนนะครับ อ่า นี่รวมไว้ตรงกลางนะครับ กดอมตะตีลูกน้องนะครับ อ่า หลังจากนั้นไอรีนจะได้ ไอรีนจะได้ ultimate พอดีนะครับ พอไอรีนได้ ultimate ปุ๊บ เตรียมกดอมตะรอบที่สองต่อเลยนะครับ เพราะว่ามันจะโยนพิษมาใส่ แต่อันนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะโดนนะ อ่า เนี่ย เพราะเราก็โดนนะครับ อ่า สุดท้ายก็บอสเดินมาหาลด damage ตีปกตินะครับ อันนี้คือโชคดีนะครับ ที่บอสไม่ไม่เดินไปไหนด้วย มันจะมีจังหวะที่บอสชอบเดินนะครับ เดินไปแล้วพ่นพิษ แต่ว่ามันก็มีที่บอสไม่เดินเหมือนกัน อันนี้เราก็เล่นตามปกติเลยนะครับ spam skill ไอรีนรัวๆ แล้วก็พอได้ ulti ก็ใช้ ulti แล้วรีบ อ่า รีบใช้อมตะนะครับ อันนี้ก็ปล่อยเราตีเลยครับ ตีรัวๆเลย อ่า นี่ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะ จังหวะนี้เล่นตามปกติได้เลยนะครับ อ่า พอระเบิดพิษร้ายมาปุ๊บ มันจะต่อด้วยคำสาปแห่งการคิดคดนะครับ อ่ะ คำสาปแห่งการคิดคดรอบที่สองนะครับผม ผมจะใช้อมตะ นะครับ ผมจะใช้อมตะของสัตว์เลี้ยงนะครับ ในการช่วยไม่ให้ อ่า ไม่ให้ตัวเซเลน่าเนี่ย ฮิลนะครับผม คือถ้า ถ้าเซเลน่า มันเกิดต้องการฮิลขึ้นมาเนี่ย ระหว่างที่คำสาปแห่งการคิดคดทำงานเนี่ย เราตัวระเบิดได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะกดสัตว์เลี้ยงให้เลือดเต็มก่อน แล้วก็เป็นอมตะสักแป๊บหนึ่ง อ่า แล้วเราจะ combo กับ skill ที่เป็น skill อมตะของไอรีนนะครับผม เพื่อไม่ให้เซเลน่ามันมี damage heal ขึ้นมานะครับ เราจะได้ไม่ตัวระเบิดนะครับ อ่า นี่ครับ ปึ๊บ อ่ะ กดอมตะก่อนที่จะเต็มนะครับ อ่า และอันนี้ผมก็แน่นอนกดอม เอ้ย กดอมตะไอรีนนะครับผม แล้วตีลูกน้องนะครับ เหมือนเดิม อ่า ไอรีนได้ตีพอดีอีกรอบนึงนะครับ อันนี้เราตีบอสได้เลย นี่นะครับ ตีบอสได้เลยนะครับ นี่ครับ ตีไปเลยฮะ นี่ครับ ใส่โล่นะครับ อ่า นี่คิดตายนะครับ ไม่เป็นไร คิดตายช่างมัน อ่า เราเหลือตัว damage ที่แรงอยู่ นะครับผม เหตุผลที่ใช้ damage สองตัว เพราะมันชอบตายตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละ อ่า เราก็เล่นตามปกติเลยนะครับ เล่นเหมือนเดิมเลย อันนี้คือผมโชคดีอีกแล้วที่มันไม่เดินนะครับ มันต้องพึ่งโชคอ่ะ มันเล่นยากจริงๆนะ ด่านนี้ผมยอมนะครับ อ่า ก็เรียบร้อยนะครับผม ก็จบไป แบบ โอ้ นะ ผมจะบ้าตายกับด่านนี้นะครับ เป็นด่านเดียวที่ผมแบบสโลลาบให้มัน <laughs> ยอมแพ้จริงๆนะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เอ่อ สำหรับ หอคอยชั้น หกสิบห้า นะครับผมก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันกับ บทต่อไปนะครับผมนั่นก็คือบทที่สิบนะครับ ซึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะเล่นวันนี้แหละนะครับผม แต่ว่าไม่มั่นใจเหมือนกันว่า อ่า อาจจะพักสักหน่อยนะครับผม ก็ฝากรีวิวหนังด้วยนะครับ อ่า ผมชอบลืมชื่อตลอดเลยนะครับ นักรบมนตานะครับผม ใครที่ อยากไปดูแอนิเมชันไทยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ลองเปิดใจไปดูนะครับผม พวกทศกัณฐ์ พวก สุขีพอะไรเงี้ย คุณอาจจะเห็นว่ามันเป็นรามเกียรติ์โบราณความเป็นไทย แต่จริงๆแล้ว อันเนี้ย ระดับระดับโลกได้เลยนะครับผม ใครที่สนใจก็ดูรีวิวได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อให้ตินิดๆหน่อยๆแหละนะครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ